สำนักพระราชวังขอแจ้งปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆซึ่งประกอบด้วยพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระราชวังบางปะอินพระตำหนักภูพิงราชนิเวศโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินและโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จะคลี่คลาย